มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกิดอะไรขึ้น อดีตดาราสาวช่องดัง ผันตัวเป็นร่างทรงปู่ฤๅษีตาไฟ ทำพิธีรักษาคนถอนล้างสิ่งไม่ดี ทำเอาชาวโซเชียลถึงกับแปลกใจไม่น้อยนะคะ หลังแพรชนันพัฒน์อดีตนักแสดงสาวช่อง7ที่ปัจจุบันเจ้าตัวผันเป็นร่างทรงพ่อปู่ฤๅษีตาไฟ โดยเรื่องราวนี้สาวแพรได้โพสต์ลงคลิปใน TikTok ของตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่เจ้าตัวกำลังทำพิธีรักษาคน และให้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์นี้ โดยก่อนหน้านี้อดีตนักแสดงสาวเคยให้สัมภาษณ์ถึงการมาเป็นร่างทรงของตัวเองเอาไว้ว่า เคยโดนของและมักจะเจอผี ก่อนอยากจะเรียนรู้พวกอักขระขอมจนได้มารู้เรื่องปู่ฤๅษีตาไฟและได้เข้าสู่การเป็นร่างทรง เพื่อช่วยเหลือผู้คนให้รอดพ้นจากคุณไสยมนต์ดำค่ะ ซึ่งในบางคลิปที่แพรได้โพสต์ลงในช่อง TikTok เจ้าตัวบอกว่าอาบน้ำมนต์ธรณีสาร ถอนล้างสิ่งไม่ดี คุณไสยมนต์ดำ ที่นี่เป็นวิชาที่สืบทอดทุกคาถาเป็นพุทธคุณตามตำราโบราณ พร้อมเขียนแคปชั่นว่าความเชื่อส่วนบุคคลอีกด้วย ล่าสุดนะคะหลังจากที่มีข่าวการเป็นร่างทรงของสาวแพรออกไป งานนี้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ จนโซเชียลแทบแตกเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ